โอเคครับผมทุกคน วันนี้จะขออนุญาตมารีวิว การ balance Battery นะครับ แบตเตอรี่ผมรถตอนนี้วิ่งไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพันเก้าร้อยหก กิโลนะครับ เอ่อ เอส โอ เอช นะครับ State of Health อยู่กับ เก้าสิบสองจุดสองหก นะครับ ก็วันนี้เราจะมาลองเอ่อ ทำอะไรอ่ะ balance แบตนะครับ ก็จากสูตรที่ได้มาจากครั้งครั้งของ All อี วี นะครับ ที่เขาไปคอมเมนต์ไว้ในกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าต้อง drain แบตให้มันเหลือประมาณให้ต่ำสุดอะแล้วก็ชาร์จแบบช้านะครับ ให้เหลือประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์จะดีนะครับ ตอนนี้ก็คือที่ขับมาเนี่ย โอเคครับผม ผมก็ตอนนี้ขับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้แบต เปอร์เซ็นต์แบตที่จะเห็นนะครับ แบตตอนนี้ที่มีอยู่นะครับ เอาไม่ชัดนะครับ ตอนนี้เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็คือเปิดแอร์ นะครับ เปิดแอร์เพื่อ drain แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้คือระยะวิ่งอ่ะไม่เหลือแล้วนะ ดูสังเกตระยะวิ่งนะครับ ระยะวิ่งไม่ขึ้นแล้วกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เปิดฝากระโปรงอยู่ด้วยนะ ให้มันช่วยระบายความร้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าพอ drain ให้มันเหลือประมาณ ผมไม่รู้ผมจะเอาแค่ต่ำห้าไม่น่าถึงหนึ่งหรือสองนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าพอตามเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องจอดทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มชาร์จพรุ่งนี้นะครับสำหรับการชาร์จเนี่ย ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับชาร์จจะใช้ตัวชาร์จที่ชาร์จฉุกเฉินนะครับ ก็ถ้าเป็นที่ชาร์จฉุกเฉินติดรถเนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณ มันจะชาร์จเข้าประมาณ สิบหก แอมป์นะครับ สิบหก แอมป์ก็ประมาณ สาม กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าที่ชาร์จตัวนี้มันปรับแอมป์ได้นะครับ ต่ำสุดถึง แปด แอมป์นะครับ มันก็จะประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เปิดฝากระโปรง drain แบตครับ อ่าโอเคครับผมมาให้ดูหน้าจออีกทีนะครับ หน้าจอตอนนี้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หน้าจอรถตอนนี้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยวผมเอาแค่หน้าจอรถแล้วกันนะ เพราะว่าหน้าจอรถตอนนี้มันเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ โอ บี ดี อ่ะ โอ บี ดี มันอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวให้มันรอเหลือประมาณ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ off แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองดูนะครับ เพราะตอนนี้อุณหภูมิแบต สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับ แบตน่าจะลง เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะลง แต่ว่าพรุ่งนี้คงไม่ได้สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเรา balance แบตแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาถ่ายคลิปพรุ่งนี้ให้ดีให้ดูอีกทีนะครับ ช่วงเสียบแบต balance เป็นยังไงครับ โอเคครับผม ตอนนี้แบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมเอาให้ตามหน้าจอนะ โอ บี ดี โอ บี ดี ตอนนี้อยู่ ห้าจุดสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะ ปิด ปรับอุณหภูมิกลับเท่าเดิมก่อนนะครับนี่ปรับอุณหภูมิเท่าอุณหภูมิผมใช้ปกตินะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปรับพัดลมลงก่อน ก็ตอนนี้ โอ บี ดี ขึ้น ห้าจุดสาม ครับ แต่ว่าหน้าจอขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็น่าจะคูลละ พอนะครับ ปิด เอ ซี แล้วนะครับ นี่นะครับ ปิด เอ ซี เป็นศูนย์แล้ว ก็เดี๋ยวมารอให้ระบบมันไหลเวียน cool down แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้มา อัดให้ดูตอนชาร์จครับว่าเป็นยังไงครับ
Several hours later.
โอเค สวัสดีครับทุกคน มาเช้านะครับ เช้าตอนนี้เวลา หกโมง นะครับ ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ ก็ มาชาร์จกันนะครับ จากที่เมื่อวานเรา drain แบตเตอรี่จนมันเหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เราก็จะชาร์จกันนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยปกตินะครับ ปกติเราก็จะชาร์จด้วยเครื่องเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของ Schneider นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ของตัว เอ็ม จี แล้วนะครับ ที่แถมมาใช้มาประมาณ เกือบสองปีนะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนของ Schneider Schneider ที่ใช้มาเกือบปีหนึ่งแล้วนะครับ เหตุผลที่เปลี่ยนก็คือ เอ็ม จี มันตั้งเวลาไม่ได้นะครับ Schneider มันตั้งเวลาได้ แค่นั้นเองนะครับ พอดีปรับระบบโซลาร์เซลล์ก็เลยเปลี่ยนเลย นะครับ ทีนี้มาถึงตัวตัวที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ตัวเอกที่เราจะใช้วันนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นของ Well Well Charge นะครับ จริงๆก็ ใช้ตัวชาร์จฉุกเฉินตัวไหนก็ได้นะครับ นะครับ จริงๆเราใช้ตัวตัวนี้นะครับ Emergency Charge จริงๆใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ ตัวนี้มันจะมีเพิ่มก็คือมันปรับแอมป์ได้นะครับ แล้วผมก็อยากลองให้มัน ชาร์จกับใน ตัวที่ไฟน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มจากเสียบปลั๊กก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็คือเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ต้องให้ชัวร์ว่าปลั๊กแน่นนะครับ เราก็จะมาตั้งค่าตัวตัวที่ชาร์จก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตั้งได้นะครับว่าเป็นกี่แอมป์นะครับ ก็ ตัวนี้เราจะตั้งที่ สิบหก แอมป์นะครับ อ่า มันมีหกเนี่ยครับ แปด มันจะตั้งได้นะครับ สิบหก แอมป์นะครับ สิบหก แอมป์ก็เป็นตัวชาร์จเป็นค่าสูงสุดนะครับ สิบหก แอมป์มันก็จะเข้าประมาณ สาม กิโลวัตต์กว่าๆนะครับ ก็ คิดยังไงก็เอา สิบหก คูณกับประมาณ สองร้อย นะครับ จริงๆมันคือคูณ สองร้อยยี่สิบ แหละนะครับ แปด นะครับ สิบ สิบสาม แล้วก็ สิบหก นะครับ แต่ผมจะตั้งที่ แปด แอมป์ นะครับ เราจะชาร์จที่ แปด แอมป์นะครับ ตัวนี้ เพราะวันนี้เราก็จะชาร์จทิ้งไว้ยาวๆนะครับ เราก็มาชาร์จรถกันครับ นี่นะครับ มันก็จะเชื่อมชาร์จแล้วนะครับ สถานะ แปดแอมป์นะครับ มันจะขึ้นสีน้ำเงินค้างนะครับ อันนี้คือสถานะชาร์จ ก็วางทรงวางสายอะไรให้ให้ดีเรียบร้อยครับ เพราะว่า ต้องชาร์จค่อนข้างนานนะ นะครับ อันนี้เราต้องชาร์จค่อนข้างนาน ชาร์จไว้ประมาณน่าจะ ถามว่าเวลาชาร์จเนี่ย ตัวนี้ต้อง วันกว่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้หกโมง เริ่มชาร์จหกโมงนะครับ ก็มาลองดูกันว่าถ้า ถ้านับตามเวลา เออ มันตัวนี้มันจะเข้าประมาณ แปดสอง สี่ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ แบตคันนี้มันอยู่ประมาณ ห้าสิบจุดแปด นะครับ เมื่อวานใช้จนถึง เหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน โอ บี ดี มันเหลืออยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สอง กิโลวัตต์นะครับ เท่ากับมันต้องชาร์จประมาณ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด กิโลวัตต์ก็ตีว่าเลยว่า สามสิบ ชั่วโมงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ชาร์จเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูว่าหลังชาร์จเสร็จแล้วตัว เอ่อ State of Health นะครับ balance แบตแล้ว State of Health จะขึ้นเท่าไหร่จากเดิมที่ เก้าสิบสอง กว่านะครับ ไปนะครับ
Twenty-four hours later.
โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ เวลา สิบโมงห้าสิบ นะครับ ก็เราชาร์จไป หกโมงเมื่อวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบ วันอาทิตย์ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณ ยี่สิบแปด เกือบ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ที่ดูตอนนี้ก็คือ ดูผมดูสองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือพอดีดูตัวโซลาร์เซลล์ นะครับ สังเกตว่าโอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยไฟมันกินแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตอนนี้ก็คือ อินเวอร์เตอร์มันจะบอกที่ใช้ไฟในบ้านนะครับ ไฟในบ้านตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟ สถานะดับไปแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวมา ปลดล็อกรถกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า State of Health จะขึ้นไหม จะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ปลดล็อกได้แล้วนะ ข้อเสียหัวชาร์จตัวนี้คือแน่นมาก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้ามายังไง โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดู State of Health ใน รถกัน โอเคครับผม ก็เข้ามาในรถแล้วนะครับ ติดเครื่องแล้ว ตอนนี้ก็คือแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ วิ่งได้ สามร้อยแปด นะครับ สามร้อยแปด ก็จะไม่น่าต่างกับเดิม เดี๋ยวมารอดู จากแอป โอ บี ดี ครับ State of Health เหลือเท่าไหร่ ไม่ขึ้นนะ ไม่ต่างเลยนะครับเนี่ย อุตส่าห์ชาร์จมา เก้าสิบสองจุดห้าเก้า นะครับ ดูประวัติจากเดิมมัน อ๋อ ขึ้นมานิดนึงนะครับ กัดจาก เก้าสิบสองจุดสองหก นะครับ ขึ้นมา ห้าเก้า อ่ะ ได้มา ศูนย์จุด เอ่อ ศูนย์จุดสาม ได้ครับ นี่ slow charge ไปหนึ่งวันนะครับ นี่สังเกตอุณหภูมิ อุณหภูมิแบตไม่สูงนะครับ เพราะว่ามัน slow charge ภูมิภูมิยี่สิบแปดเอง ถ้าชาร์จ เอ่อ ถ้าชาร์จ เอ ซี ผ่านเครื่องชาร์จปกติ เจ็ด กิโลวัตต์น่ะ อุณหภูมิมันจะ สามสิบ กว่าเลย อุณหภูมิแบตหลังชาร์จเสร็จใหม่ๆนะครับ นี่ก็คือหลังชาร์จเสร็จใหม่เลยนะครับ แต่เซลล์ diff ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาชาร์จชาร์จเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ พอใช้งานไปสักพักเดี๋ยวก็จะลงนะครับ ก็การพยายามครั้งแรกครับ State of Health ขึ้นมา ขึ้นมานิดนึงนะครับ จาก เก้าสิบสอง จาก เอ่อ เก้าสิบสองจุดหก จาก เก้าสิบสองจุดสอง นะครับ ขึ้นมาเป็น เก้าสิบสองจุดห้า นะครับ ลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ครับผม จบรีวิว การทดลองครั้งแรก เอ่อ เท่านี้ครับ อันนี้คือชาร์จไว้ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงเลยนะ แบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์จกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณ สามสิบ แหละ สามสิบ ชั่วโมงได้นะครับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ได้มา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวลองครั้งหน้าว่า เอ่อ จะลองแบบไหนอีกทีให้ดูครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้นะครับ สำหรับ เอ่อ การ balance แบตนะครับ balance เองที่บ้านไม่ work แล้ว สงสัยเดี๋ยวถ้ามารอให้มันเสื่อมมากๆ เดี๋ยวต้องไป balance ที่ อ อี วี ครับ